เอ่อคุณกรภัทรครับดูจากเฟดที่ออกมาเมื่อคืนโอเคละเรื่องจากอัตราดอกเบี้ยขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า แต่สัญญาณที่ส่งออกมาจากเฟดเนี่ยฮะเอ่อว่าเอ๊ะอาจจะต้องขึ้นต่อแล้วก็มีเรื่องของ เอ่อเพดาน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอ่อความหมายของเฟดที่ออกมาเมื่อคืนเนี่ยอธิบายให้เข้าใจสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยตามคาด ยี่สิบห้า basis point นะครับแล้วเฟดเองก็พูดว่าดอกเบี้ยนโยบายยังคงขึ้นต่อนะไม่ใช่ครั้งเดียวแน่ๆนะ
อืม
ครับ
อืม
ครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นโทนที่เขาพยายามจะส่งสัญญาณว่าเขาอยากจะเดินหน้าดอกเบี้ยนโยบายไปตาม guidance เขาอะนะครับแถวๆ
อืม
ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่ตลาดไม่คิดว่าจะเป็นนะครับแต่ท้ายสุดเองเนี่ยเจอโรม
อืม
พาวเวลพูด wording หนึ่งครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ dovish เลยนะครับ
อืมครับ
คือเขาบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับการพิจารณาเรื่องตัวดอกเบี้ยนโยบายก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขเงินเฟ้อและเศรษฐกิจเป็นสำคัญนะครับซึ่งถ้าเราดูที่ผ่านมา
อืม ครับ
ตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐเอง ติดลบหรือว่าระดับหดตัวนะต่อเนื่องเป็นเดือนที่สามแล้ว
อืม
มาแถวๆสี่สิบเจ็ดนะครับ
ครับ
ในส่วนตัวที่ทางเงินเฟ้อลดระดับลงมาก็ชัดเจนครับว่าท้ายสุดถ้าอิงกับตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเป็นการบอกภาพนะครับว่าเขาเตรียมทางถอย
อืม อืม
เรื่องนโยบายให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นท่าทีที่
อืม
dovish นั่นแหละตลาดเมื่อวานเลย
ครับ
reaction ค่อนข้างบวกครับแล้วก็
อืม
ผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ dovish ของเฟดเล็กๆละก็ทำให้ตัวบรรยากาศของการลงทุนเอเชียน่าจะค่อนข้าง มีโน้มที่เป็นบวกนะครับเราคิดว่ากระแสเงินเองเนี่ยน่าจะเข้าเอเชียแบบเร่งตัวต่อเนื่องทั้งนี้ทั้งนั้นจากนี้ไปก็แรงขับเคลื่อนก็เป็นเรื่องตัวทิศทางของการนะครับแล้วก็ outlook ของเศรษฐกิจแล้วแหละนะครับว่าจะฟื้นตัวได้ดีมากน้อยแค่ไหนเลยเป็นที่มาว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้น่าจะลุ้นปรับตัวขึ้นนะครับก็ลุ้นที่แนวต้านเดิมก่อนหนึ่งหกเก้าห้าถ้าผ่านได้ก็
อืม อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง จุดนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่งหกเจ็ดห้า ครับผม
อืมนะครับเอ๊ะตรงนี้ถ้าเอ่อสัมพันธ์ระหว่างตัวของเฟดมาถึงตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะคุณกรภัทรคือก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อถ้าดูภาพที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเราเนี่ยเก็งไปทางไหนครับหรือว่าตรงนี้มันจะออกมาแล้วเป็นไปตามคาดแบบนี้แล้วก็มันจะมองไปได้ไงได้ต่อฮะสำหรับบ้านเราครับ
จริงบ้านเราเนี่ยเก็งเป็นกลางนะครับว่าดอกเบี้ยนโยบาย
เก็งเป็นกลาง อืม
ขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
ยี่สิบห้า basis point ไม่ได้มากกว่าคาดแล้วก็เฟดเองก็ส่งสัญญาณแบบนี้นะครับก็คือดอกเบี้ยนโยบายยังคงขึ้นต่อนะครับแต่ไม่ได้
อืม อืมครับ
point ว่า จากนี้ไปเป็นยังไงนะครับแต่การที่เขาเริ่มกลับมาอิงเงินเฟ้อกับเศรษฐกิจนั่นหมายความว่าเขาเริ่มกลับมา โปรเรื่องเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับแต่ก่อนหน้านี้เขาไม่พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเลยเขาพูดแค่ว่าเขาจะคุมเงินเฟ้อคุมเงินเฟ้ออันนี้เป็นทางถอยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ อืม ครับ
ตลาดหุ้นเอเชียจะ reaction บวกซ้อนจากดอลลาร์เองอ่อนค่าเลย bond yield ลง
ครับอืม
นะครับเพราะว่าท่าทีตัวนี้คือสัญญาณที่ส่งมาในภาพ dovish เราแอบมีลุ้นนิดนึงนะครับวันนี้เนี่ยถ้าแรงส่งของตัวสถาบันในประเทศนะครับออกมาเป็นบวกที่เฟดให้สัญญาณมาด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ต่างชาติเองมี
อืม อืม ครับ อืม
flow กลับเข้ามาอย่างที่เราคิดเราอาจจะมีโอกาสลุ้นเบรกหนึ่งหกเก้าห้าสักทีนะครับก็เดี๋ยวตามลุ้นกันครับวันนี้ครับผม
อืม อืมนะครับครับ
ครับ ดูแล้วหุ้นกลุ่มไหนที่น่าจะได้รับประโยชน์จากจากท่าทีของคุณเจอโรมเมื่อคืนฮะ
ครับโอ้ต้องบอกว่าบ้านเราต้องเล่นพวก domestic play นี่แหละนะครับแล้วก็
อือฮึ
ครับ
พวกกระแสหุ้นที่ประโยชน์จาก China Reopening นะครับจริงๆธีมเด่นเดือนกุมภาพันธ์ของเราเนี่ยก็มี Gulf Energy นะครับ
อือฮึครับ
มี ซี อาร์ ซี นะครับมีหุ้นอย่างตัว Asian Property นะครับมีหุ้นอย่างตัว Value A ซึ่งเป็น High Growth ได้ประโยชน์จาก Bond Yield ลงนะครับ มีหุ้นธีมการท่องเที่ยว China Reopening ที่ Earning Turnaround อย่าง เอ เอ วี นะครับ
อือฮึครับ
แล้วก็ รวมไปถึงตัวเครื่องดื่มตัว Sappe นะครับผมคิดว่าหุ้นพวกนี้เซ็ตพวกนี้จะ outperform นะครับแต่ถ้าเอาวันนี้นะครับเอาตัวไหนดีสามตัวเนี่ยเราแนะนำ
อือฮึ ครับ
ซี อาร์ ซี นะครับเราแนะนำ Plan B แล้วก็
อืมครับ
เอ เอส ซี พี Packaging น่าจะเป็นตัวที่ช่วย drive ตลาดได้ครับผม
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูตรงนี้ถ้าดูสั้นๆเนี่ยมีกรอบสักนิดไหมฮะคุณกรภัทรอย่าง
อืม
ซี อาร์ ซี หรือว่า แพน บี อะไรต่างๆตัวนี้ฮะ
ครับ ครับ ซี อาร์ ซี นะครับ target price อยู่ที่ สี่สิบแปด บาท ตอนนี้ระยะสั้นหุ้นต้องบอกว่า เห็นแล้วแหละนะครับว่ามีแรงประคองนะครับใน support สี่สองเจ็ดห้า จริงก็ซ้อนว่าหุ้นยังเป็นลักษณะการพักเพื่อที่จะขึ้นอยู่นะครับเราดูรอดูจุด
อือฮึ
break out คือ สี่สี่สองห้า นิดนึงผ่านได้ดู สี่สิบหก บาทนะครับ
อือฮึครับ
ถัดมาตัวที่สองเป็น เอส ซี พี Packaging ต้องบอกว่าปัจจัยลบทั้งหมดเนี่ยนะครับ price in เข้าไปในราคาหมดแล้วนะครับจากจุดนี้ไปเนี่ยนะครับ
อืม
ภาพมีแต่จะดีขึ้นนะครับการเคลียร์ต้นทุนสต็อกที่สูงในไตรมาสสี่
อือฮึครับ
แล้วเสร็จนะครับแล้วก็การปรับขึ้นราคาขายเนี่ยพอ demand มันดีขึ้นมันจะทำได้เองนะครับเพราะว่าจีนเองเนี่ยเริ่มเปิดประเทศอย่างเป็นเรื่องเป็นราวก็คือมกราคมเพราะฉะนั้นก็พอเข้าใจได้ว่าทำไมไตรมาสสี่เนี่ยปรับราคาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เพราะเขามีโครงสร้างรายได้จากจีนเนี่ยทั้งโดยตรงโดยอ้อมประมาณ
ครับ อือฮึ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นดูแนวต้าน
อืม
ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ครับถ้าเบรกได้เนี่ย pattern ระยะกลางจะเด่นมากสำหรับตัว เอส ซี พี Packaging นะครับส่วนตัวซ้ายเป็น
ครับ
Plan B วันนี้เราปรับ target ขึ้นนะครับเป็น สิบบาทห้าสิบ นะครับ
อือฮึ
ลุ้นแนวต้าน เก้าบาทห้าตังค์ผ่านได้ดู เก้าบาทสี่สิบ ครับผม
อืมนะครับเอ๊ะมีอีกคู่หนึ่งในช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมาราคาลงมาอย่างต่อเนื่องกรณีของบ้านปูสักนิดหนึ่งฮะคุณกรภัทรเรื่องของกรณีที่ออสเตรเลียเองมีกำหนดเพดานราคาถ่านหินไม่ให้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญและ
อืม
ครับ
ก็มีต้องสำรองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยในเชิงของบ้านปูเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันตอบรับไป เบ็ดเสร็จหรือยังครับกับราคาหุ้นที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ก็ต้องบอกว่าคือตลาดเองก็คงอาจจะไม่ได้สนไม่ได้มองเรื่อง earning เท่าไหร่อะตอนนี้จริงๆ earning บ้านปูยังน่าจะใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่า
อืม อืมครับ
มันคงเป็นเรื่องของตัว ราคาถ่านหินที่ลงต่อเนื่องนะเพราะว่าออสเตรเลียเอง
อ๋อ ครับ
ออกมาส่งออกได้หลังจากจีนเองยกเลิกการ
อืม
sanction คว่ำบาตรไปนะครับความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วมีการ
อืม ครับ
cap ราคาอีกนะครับ
อืม
ออสเตรเลียตัวฝั่ง อินโดนีเซียเองก็ออกมาเพิ่มกำลังการผลิตมากขึ้นนะครับก็เป็นที่มาว่าราคาถ่านหินก็ดู
อืม
supply เพิ่มขึ้นมานะครับก็เริ่มย่อลงมาเพราะฉะนั้นตราบที่ราคาถ่านหินยังไม่ได้นิ่งๆนะครับหุ้นเองก็อาจจะยังคงมีความผันผวนอยู่ครับสำหรับตัวบ้านปูครับผม
อ๋อ ครับ